ก็เอ้ยก็ไก่ข้ไข่อยู่ในเล้าข้อขวดของเราขอควายเข้านาข้อคนคึงค้งขอระคังข้างฟ้างูงูใจกล้าก็จานใช้ดีชาชิงตีดังชาวช้างวิ่งหนี้าโซลาพีชาวกระเช้คู่กันยอยิงโซพาดาดาสวมหันต่อปะตตุลหุนพันทอาฐานเข้ามาดอกทอดนั่ง นอนนิงไม่มองกอด็กต้องมีมนกอเตาล้างกุ้งก็ทุ่งแบกคนเข่าทาหารอดทนข้าุ่งคนนิยมนอนนุ่วักไข่ปอไใบไม้ทับหอมปอบปลาตากรมขอพื่นทำรังปอบฟ้าทนทาาปอบผ่านวางตั้งปอบฟันสะอาดจัง เที่ยวใหญ่เราเรือพายไปเราลิงไตเราว่าแวะลงยาสรสลายเงียบเงาสอเดสีนวดยาวสอซเสื้อดาวขนมเอาฮีใส่ผ้ารอบจัลลาท้าไหยองเอาอ่างเนื้อหน่อหัวนกฮูกปาโต